เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับผมได้นำเอาประเด็นในเรื่องของการที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเขาจะดำเนินการสำรวจข้อมูลเพื่อช่วยเหลือในกลุ่มเปราะบางนะครับเช่นในเด็กคนพิการผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาทางสังคมเนี่ยนะครับโดยล่าสุดเนี่ยเขาได้ออกมาชี้แจงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะเยียวยารายละ 2,000 บาทเนี่ยนะครับเขาจะเยียวยาเฉพาะในกลุ่มที่เดือดร้อนจริงเท่านั้นนะครับเราลองมาดูหลักเกณฑ์กันนิดหนึ่งนะครับว่าเรามีคุณสมบัติที่จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาจากกระทรวงการพัฒนาสังคมรายละ 2,000 บาทหรือไม่นะครับสำหรับในเรื่องนี้เนี่ยหลักเกณฑ์นะครับก็คือ จะเป็นไปตามหลักเกณฑ์และระเบียบของเงินสงเคราะห์ต่างๆเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยเงินสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหาทางสังคมกรณีฉุกเฉินเงินสงเคราะห์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการเป็นต้นนะครับ ในเรื่องของเงินสงเคราะห์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะมีหลักเกณฑ์มีระเบียบ วิธีการในการจ่ายเงินสงเคราะห์อยู่นะครับต่อมาเนี่ยในกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายเขาจะจ่ายเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับความเดือดร้อนเช่นเป็นเด็กคนพิการผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาทางสังคม และผู้ที่เดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากหน่วยงานต่างๆเช่นเงินสงเคราะห์เงินเยียวยา 5,000 บาทจากกระทรวงการคลังเป็นต้นนะครับ ไม่ใช่ได้ทุกคนทั้งประเทศนะครับต่อมาการจ่ายเงินเนี่ยเขาจะจ่ายเงินเยียวยาโดยจะมีนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยเข้าไปตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงสภาพปัญหาเพื่อประเมินความเร่งด่วนและให้การช่วยเหลือเป็นรายกรณีตามขั้นตอนนะครับ หากผ่านการพิจารณาจากนักสังคมสงเคราะห์แล้วเนี่ยเห็นสมควรให้การช่วยเหลือจึงจะจ่ายเงินเยียวยารายละไม่เกิน 2,000 บาทนะครับ หากประชาชนกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมีความเดือดร้อนตกงานไม่มีรายได้ท่านสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามภูมิลำเนาและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัดตามภูมิลำเนานะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามภูมิลำเนาของท่านก็ได้แก่ เทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเมืองพัทยานะครับที่ท่านอาศัยอยู่หรือท่านจะติดต่อขอรับคำปรึกษาและความช่วยเหลือนะครับสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับสายด่วนโทร 1300 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับครับนี่ก็คือหลักเกณฑ์ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับในการที่จะ ช่วยเหลือเยียวยารายละ 2,000 บาทนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็เน้นย้ำนะครับว่าหลักเกณฑ์จะต้องเป็นไปตามระเบียบกฎหมายของกระทรวงการพัฒนาสังคมนะครับแล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาต่างๆจากภาครัฐนะครับยกตัวอย่างเช่นเงินเยียวยา 5,000 บาทสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระ เงินเยียวยา 5,000 บาทสำหรับเกษตรกรหรือในส่วนของผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาจะเน้นในกลุ่มที่ไม่ได้รับการเยียวยาตรงนี้แล้วก็เป็นกลุ่มของเด็กคนพิการผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาโดยจะมีนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยลงไปตรวจสอบนะครับโดยท่านสามารถยื่นคำร้องได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัดนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กันต่อนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ